ต้องไปเข้าคณะกรรมการจังหวัดเอาแล้วที่แข่งเรือพายก็แล้วมันต้องเข้ามาตั้งแต่ตอนไหนเหรอโอ้เขาจัดกันมาตั้งนานแล้ว น้องไม่เข้าใจออกหนังสือซักซ้อมออกมาในเรื่องนี้เนาะ นะคะก็ไม่เป็นไรออกมาแล้วก็ถ้าเกิดมันไม่ใช่งานประเพณีก็ต้องไปเข้ากรรมการจังหวัดเอา นะคะให้ผู้ว่าเขาประกาศ แค่ประกาศอย่างเดียวนะคะรวมถึงกรณีอุดหนุนด้วยนะคะเวลาที่หน่วยงานอื่นเขาจะจัดงานประเพณีและเป็นเฉพาะกิจแล้วขออุดหนุนองค์กรท้องถิ่นเรา ถ้าเกิดเขาไม่มีเป็นประเพณีที่แบบเหมือนกับเป็นประเพณีของชาติเนี่ย ของเราไปอุดหนุนเขาต้องเข้าคณะกรรมการจังหวัดก่อนว่าใช่ประเพณีท้องถิ่นหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็คือเข้าไม่ได้ไอ้ก็จะอุดหนุนไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอุดหนุนหรือในเรื่องของการใช้จ่ายเงินของเรา นะคะถ้าไม่มีปรากฏเป็นงานประเพณี เป็นประเพณีชาติหรือวันอะไรที่เรากำหนดไว้ถ้าไม่มีต้องเข้าคณะกรรมการจังหวัดเหมือนกันก่อนอุดหนุนเขา นะคะหรืออปท.ที่จะมาขออุดหนุนเราก็ต้องไปเข้ากรรมการจังหวัดก่อนถึงจะให้เรามาขออุดหนุนจากเราอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นต้องเข้าคณะกรรมการก่อน นะคะอันนี้คือในเรื่องการจัดงานเนาะ นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเข้าไปในเรื่องการจัดงานขออนุญาตยืมเงินก่อนเนาะดังนั้นยืมเงินเองมันก็จะเกี่ยวพันกับเรื่องของการใช้จ่ายเงินเหมือนกัน นะคะเพราะฉะนั้นยืมเงินข้อแรกคือ58ระเบียบข้อ58เนี่ยการยืมเงินของเราก็คือยืมคาบเกี่ยวระหว่าง2ปีงบประมาณ คาบเกี่ยว2ปีงบประมาณหมายความว่านะคะปีนี้ปีที่แล้วปี67เราจะต้องเดินทาง นะคะแต่การเดินทางนั้นมันคาบเกี่ยว2ปีงบประมาณปี67และปี68เช่นขออนุมัติเดินทางไป28กันยากลับวันที่5ตุลาเนี่ยนะมันคาบเกี่ยว2ปี ระเบียบเบิกจ่ายบอกว่าข้อ58เนี่ยวันนี้อยู่ข้อ58นะเมื่ออดีตอยู่ข้อ56สามารถเรายืมเงินไปได้ค่ะ เมื่อไหร่เราประมาณการแล้วยืมเงินในปี67เราจะถือว่ารายการนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายของปี67ค่ะ ดังนั้นกลับมาวันที่5นะคะสามารถส่งใช้ได้ภายใน15วันตามระเบียบข้อ94แต่ถ้าเมื่อไหร่เราทดลองจ่ายเอาในบอกว่าทดลองจ่ายมันต้องมีระเบียบใช่ไหมระเบียบเดินทางไปราชการข้อ58อีกเช่นกันปี59นะคะเขาบอกกรณีเราเดินทางไปราชการถ้าหากเราทดลองจ่ายไปก่อน กลับมาเขียนรายงานการเดินทาง เมื่อไหร่เราทำเรื่องขอเบิกเงินโดยการยื่นแบบ8708ให้ถือว่าหนี้ถึงกับชำระในปีที่ยื่นแบบ ให้เบิกในปีงบประมาณปีที่เรายื่นนะคะนั่นหมายความว่าเราสามารถเบิกย้อนไปตั้งแต่28จนถึงวันที่5ได้ นะคะอันนี้อยู่ในระเบียบเดินทางไปราชการข้อ
ที่ใคร
58เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นถามว่าการยืมกับการที่เราจะทดลองจ่าย มีระยะเวลาเท่ากันนะคะยืมก็คือส่งใช้15วันอยู่ในระเบียบเบิกจ่าย ถ้าหากทดลองจ่ายไปอยู่ในระเบียบเดินทางไปราชการข้อ 58 เหมือนกัน 15 วันเหมือนกันนะคะ เพราะบางคนจะบอกว่าในปีนั้นเมื่อไหร่ก็ได้เพราะเป็นตังเรา อันนี้จะเล่าว่าเมื่อก่อนอดีตก่อนที่ไม่ได้แก้ระเบียบปี 59 เมื่อไหร่คุณทดลองจ่ายไปคุณจะเบิกเมื่อไหร่ก็ได้ ภายในปีงบประมาณนั้น ปีที่ท่านทดลองจ่าย แต่ในเมื่อระเบียบเบิกจ่ายกับมีปัญหากรณีที่ไม่ได้ยืมเงิน ข้อ 58 ไม่ได้ยืมเงินข้อนี้นะคะ ไม่ได้ยืมเงินไป นะคะ น้องทดลองจ่ายไปเนี่ยในอดีตให้เบิกได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 เท่านั้นเอง ไม่สามารถย้อนวันที่ 28 ได้ นะคะ ก็เลยไปแก้ระเบียบปี 59 ข้อ 58 ของระเบียบเดินทาง ว่าถ้าหากทดลองจ่ายไปแล้วเนี่ยนะคะ เดินทางกลับมาเมื่อไหร่คุณต้องเบิกภายใน 15 วันนับแต่เดินทางกลับถึง นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยกำหนดเวลาไว้ เพราะมันจะมีของเก่าด้วย ก็เลยต้องกำหนดระยะเวลา เมื่อเรากำหนดระยะเวลา เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ย คุณทดลองจ่ายไปรายการไหนในระหว่างปีมันก็ต้อง 15 วัน แต่บางคนบอกว่าอาจารย์วันนี้หนูหยิบมาคือวันที่ 16เหรอคะ หนูจะเขียนรายงานการเดินทางส่งเนี่ยขอเบิกเนี่ยมันเป็นวันที่ 16 มันไม่ใช่วันที่ 15 ล่ะ มันไม่ใช่ 15 วันล่ะ มันก็เป็นเพียงระยะเวลาที่เราเร่งรัดให้ท่านเบิกจ่ายให้ทันเท่านั้นเอง ไม่ได้ตัดสิทธิ์ท่านนะ ไม่ได้ตัดสิทธิ์คนมีสิทธิ์นะ เพียงแต่เป็นระยะเวลาที่เร่งรัดให้เบิกภายใน 15 แต่ถ้าหากคุณเบิกไม่ได้เป็นวันที่ 16 คุณทำบันทึกถึงนายกนิดหนึ่งว่าเป็นเพราะเหตุใด นะคะ หนูมาถึงเกิดมาถึงงานปุ๊บมีงานด่วน ถ้าหนูไม่รีบทำจะเกิดปัญหา ดังนั้นหนูก็เลยไม่ได้ทำรายงานการเดินทาง ซึ่งเป็นเรื่องของเฉพาะตัว ไปทำเพื่อส่วนรวมก่อน ดังนั้นเมื่อนายกอนุมัติถึงแม้มันจะเป็นที่ 16 วันที่ 17 วันที่ 18 ก็ตาม นายกอนุมัติ ท่านก็สามารถนำมาเบิกได้ แต่ถ้าหากคุณเกินแล้วคุณไม่ขออนุมัตินายกเนี่ยคลังก็ไม่รับนะ เพราะคลังเขายึดระเบียบ เพราะระเบียบบอก 15 วันเนี่ยคุณทำวันที่ 16 คุณต้องมีเหตุผล ดังนั้นคุณต้องชี้แจงนายก นายกอนุมัติว่าอ๋อจริงๆใช้งานจริง โอ้นายกใช้หัวปักหัวปั๊มเลย มีเวลาเลย แม้แต่จะเงยหน้า โอเค นายกอนุมัติ ท่านก็เบิกคลังเขาจะได้สบายใจ นะคะ อันนี้ท่านต้องขออนุมัตินายกเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวจะมีเรื่องของการ ทำรายงานของความเห็นชอบตอนยืมเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ มันจะเลยระยะเวลาที่เรากำหนดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของการยืมเงินคาบเกี่ยวระหว่าง 2 ปีประมาณ ถ้ายืมถือเป็นรายจ่ายปีเก่า ถ้าทดลองจ่ายไปถือเป็นรายจ่ายปีปัจจุบัน นะคะ ให้ท่านเลือกเอา นะคะ เพราะฉะนั้นในการยืมเงินตัวนี้มันก็มีระยะเวลาถ้าหากคุณยืมเดินทางไปราชการ เขาให้นับตั้งแต่ต้นปีงบประมาณคือวันที่ 1 เลย แล้วก็เลยไปได้ถึงเมื่อไหร่ 60 วันตามระเบียบ แต่การที่เราจะไปแล้วนับตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาจนถึง 60 วันเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นการช่วยราชการ จะไม่มีการเดินทางไปราชการปกติ มันจะไม่มี 60 วันละค่ะ ส่วนใหญ่ก็ช่วยราชการ โดยปกติเราก็จะมีระยะเวลาแค่คาบเกี่ยวไม่เยอะ แต่ถ้าหากว่ามีการทำภารกิจอื่น นะเรายืมเงินภารกิจอื่นห้ามเกี่ยว2 ปีงบประมาณนะคะถ้าเป็นภารกิจอื่นให้นับไปอีก30 วันคือนับตั้งแต่1 ตุลาขึ้นไป ตรงนี้ไม่ได้เหมือนไม่ได้ผิดกับของเก่าค่ะระเบียบเก่าก็เหมือนกันเพียงแต่ระเบียบเก่าไม่ได้เขียนไว้ในระเบียบว่าให้นับวันที่เท่าไหร่แต่จริงๆเขานับตั้งแต่ต้นปี แต่พอระเบียบใหม่เขียนเข้าไปเลยว่าให้นับตั้งแต่วันที่1 ตุลาอีก60 วันหรือ30 วัน นะคะแค่นั้นเองค่ะระเบียบนั่นก็คล้ายๆของเดิมนะคะอันนี้คือเอา2ระเบียบมาเทียบให้ท่านเห็นของท่านอาจจะไม่มีเทียบเพราะเราทำ point ใหม่เนี่ยจะไม่มีเทียบละ นะคะในส่วนการยืมเงินข้อถัดมาก็คือในเรื่องการยืมเงินทั่วไป นะคะ อันนี้เอาของเราก็จะมี point ของระเบียบเดินทางนิดหนึ่ง เวลาที่เราบรรยายมันก็จะมีระเบียบเดินทางเข้ามาของท่านจะไม่มีระเบียบเดินทางก็คือเนี่ยที่เขาบอกให้ส่งใช้ภายให้เบิกภายใน15 วันเนี่ยจะมีข้อ58เหมือนกันเลย นะคะข้อ58ของเราเห็นไหมคะ นะคะของท่านจะไม่มี point นี้เนาะ นะคะ15 วัน นะอยู่ในระเบียบเดินทางไปราชการเนี่ย15 วันนับแต่เดินทางกลับหรือเดินทางถึงสำนักงานใหม่ ก็คือเวลาที่ท่าน สอบได้ นะคะแล้วไปบรรจุที่สำนักงานใหม่ นะคะแต่การที่เราเนี่ยไปสำนักงานใหม่สมมุติเราสอบได้จากเทศบาลทับมาแล้วเราไปสอบได้อยู่ที่อื่น นะคะเวลาเราเดินทางไปเพื่อที่จะไปรับตำแหน่งใหม่ ท่านต้องขออนุมัติจากทัพมาไปก่อนนะ คุณขออนุมัติไปจากทัพมาแล้วมีคำสั่งโอนย้ายไปที่ใหม่ นะคะเพราะฉะนั้นคุณก็จะไปเบิกที่ใหม่ นะทดลองจ่ายไปแล้วแล้วไปเบิกที่ใหม่นะคะเพราะในระเบียบฉบับนี้ให้เบิกจากที่ใหม่เห็นไหม ขอเบิกเงิน ดังนั้นเนี่ยถ้าไม่มีคำสั่งจากทัพมาไปแล้วมีแค่คำสั่งโอนย้ายจากจังหวัดไป คุณจะเบิกเดินทางไปราชการไม่ได้ เพราะระเบียบเดินทางไปราชการคุณจะมีสิทธิ์ได้รับค่าใช้จ่ายต่อเมื่อนายกอนุมัติ แต่เนื่องจากระเบียบไปกำหนดว่าคุณต้องไปเบิกที่ใหม่ ดังนั้นถ้าหากคุณไม่ได้รับอนุมัติจากที่เดิมคุณจะไปเบิกที่ใหม่ไม่ได้ นะคะฝากด้วยนะคะเพราะหลายที่นะคะอย่างวันก่อนนี้ไปที่สมุทรปราการสมุทรปราการบอกว่าหนูไม่เคยมีเลย หนูมีแต่คำสั่งโอนย้ายมาปั๊บหนูเบิก
อืม
ผิดนะข้อเนี้ย
เลย บอกมันไม่ได้นะ
เออข้อไหน
ผิดนะ
ถ้าสตงไปหยิบ
จะไปข้อไหน
เราผิดมาแล้ว
ระเบียบเดินทางมาเนี่ยท่านจะถูกเรียกเงินคืนหมดเลยเพราะท่านไม่มีคำสั่งจากที่เดิม
เออ ไม่ใช่หัวหน้าหน่วยงานเหรอ
นะคะอีกคนหนึ่งก็มาจากนครสวรรค์มาที่สมุทรปราการ
ผิดเพราะ เราไปแอบดูเราผิดอยู่สองข้อข้อนี้กับข้อเนี้ยเรา
นะคะ
ว่า
ผิดอยู่สองข้อ
มันก็บอกว่าคำสั่งโอนย้ายอย่างเดียว
ก็เลยบอกพ่อลุงเนี่ยหนูจะดูว่าหนูผิดแค่ไหนแล้วหนูไปทำใหม่
เพราะหนูมาแบบปัจจุบันทันด่วนบอกไม่ได้นะคะคุณต้องมีคำสั่งจากที่เดิมมา
จริงดิหัวหน้าหน่วยงานไม่ใช่
ถ้าไม่มีคำสั่งจากที่เดิมมาคุณก็เบิกที่ใหม่ไม่ได้
เป็นใครนายกเหรอ
แต่เขาบอกเขาเบิกประจำเป็นแบบนี้บอกนั่นมันผิดนะ
เส้นทำไมเป็นผอ.กองคลังวะ
นะคะแต่วันนี้สตงไม่ได้หยิบขึ้นมาตรวจท่านก็ต้อง
ต้องหน้าฎีกา เวลาไปเบิก หรือนายก
ทำใจเอาเองนะถ้าเกิดเขาตรวจ
เอ้ยต้องนายกสิเวลา
นายกสิ
เจอท่านก็จะต้อง
ที่เราออกไปข้างนอกขออนุญาตมั้ง
คืนเงินไปเพราะคุณไม่มีคำสั่งจากที่เดิมไป ตอนนี้ไปไหนเราก็จะบอกตลอดเวลาคุณต้องมีคำสั่งไปนะ แต่ไอ้คำสั่งเนี่ยที่เราพูดคำสั่งหนังสือสั่งการ11807บอกว่าต่อไปนี้ไม่ต้องออกคำสั่งเวลาจะไปราชการนี่แค่บันทึกอย่างเดียว
เอาแล้วข้อนี้
เราผิดกันสองข้อเหรอ
จริงๆในความเห็นส่วนตัวเนาะคุณจะทำบันทึกหรือคำสั่งมันไม่เป็นอุปสรรคเลย ขออย่างเดียวคำสั่งคุณต้องคลุมตั้งแต่วันคุณไปและคุณเดินทางกลับ ถ้าจะใช้บันทึกคุณก็ใช้บันทึกตั้งแต่วันที่คุณไปและคุณกลับเท่านั้นเอง บางคนบอกหนูจะใช้บันทึกและคำสั่งได้ไหมก็แล้วแต่ความสบายใจของเรา ถึงแม้หนังสือสั่งการบอกจะใช้บันทึกแต่หนูอยากเขียนคำสั่งด้วยหนูต้องมีคำสั่งด้วยเอาก็แล้วแต่ท่านนะคะเอาที่ท่านสบายใจอะค่ะ ไม่ได้ห้ามเลย แล้วจริงๆหนังสือสั่งการฉบับนี้เราก็บอกว่าไม่ควรเขียนอะ ความที่เหมาะสมของเราเราจะออกเป็นคำสั่งมันก็แล้วแต่เรา ถ้ามาอยากออกบันทึกเราก็ใช้บันทึกนะคะอบจ.ก็อยากออกคำสั่งส่วนใหญ่อบจ.ชอบออกคำสั่งเขาอยากออกคำสั่งก็ออกไป ไม่เป็นไร หรือถ้าจะใช้ทั้งสองประเภทเลยทั้งคำสั่งหรือบันทึกมันก็ไม่ได้ผิดระเบียบค่ะ และจริงๆระเบียบก็ไม่ได้บอกนะแต่หนังสือสั่งการเนี่ยออกเกินระเบียบหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยบอกใช้บันทึกนะไม่ต้องออกคำสั่ง นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้แล้วแต่ท่านนะคะถ้ายึดหนังสือก็ใช้บันทึกค่ะ แต่ถ้าหากความสบายใจของเราหนูจะใช้ทั้งบันทึกและคำสั่งได้ไหมก็แล้วแต่ท่านขอให้คลุมวันที่ท่านเดินทางไปและกลับเท่านั้นเอง นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือระเบียบเดินทางไปราชการเนาะนะคะเห็นไหมอันเนี้ย นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเขาบอกว่าเมื่อไหร่นะคะกรณีที่เดินทางแล้วทดลองจ่ายไปให้ถือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเมื่อนะคะคุณยื่นแบบรายงานการเดินทางและเบิกจ่ายจากงบประมาณปีที่ได้รับแบบรายงาน นะคะอันนี้คือทดลองจ่ายไปและเบิกและเป็นงบประมาณปีปัจจุบัน กรณีถัดมาค่ะข้อ 90 เป็นเรื่องของทั่วไปหรือเดิมข้อเก่าเนี่ยเราจะยืมเงินข้อ 84 ทุกอย่างเลย
นายกไม่มาเหรอ มอบประกาศ
ระเบียบเก่าใช้ 84 ยืมทุกเรื่อง
มอบประกาศ ไม่มอบอ่ะ
นะวันนี้ 84 มาข้อ 90 บอกหลักการในการยืมเงิน นะคะต้องมีงบประมาณต้องได้รับอนุมัติต้องทำสัญญายืม นะคะเมื่อไหร่คุณไปเป็นหมู่คณะนะคะให้คนใดคนหนึ่งยืมก็ได้หรือ
นายกมามอบเองป่ะ นายกมามอบเองป่ะ แล้วใครมอบอ่ะ
ถ้าหากคุณจะยืมของใหม่
ใครมอบอ่ะ
นะคะรายการเก่าคุณต้องส่งใช้ก่อน
อ๋อนะ
แต่เนื่องจากในระเบียบมันเขียนว่าห้ามอนุมัติเงินยืมรายใหม่ในเมื่อผู้ยืมไม่ได้ชำระคืนเงินยืมรายเก่า คนก็ไปมองว่ารายเก่ารายใหม่ก็คือไม่ได้ดูว่าเป็นตัวเราคนเดียวหรอกใครยืมก่อนถ้าคนก่อนไม่ได้ส่งใช้เราเป็นรายใหม่เรายืมไม่ได้ จริงๆโดยระเบียบเจตนารมณ์ตอนยกร่างเนี่ยตัวเองเป็นคนยกร่างของเก่าแล้วของใหม่เนี่ยเขาก็เอาก๊อปเหมือนของเรามาใส่เลย รายเก่ารายใหม่ก็คือตัวเรานี่แหละค่ะ
อันนี้อะไรของเก่าอ่ะ
ถ้าหากเรายืมของเก่าไว้แต่
ของใครอ่ะ
อันใหม่
ของใหม่เราจะไปเนี่ยเรายังไม่ได้ส่งใช้ของเก่าเนี่ย
เพราะว่าอันเก่าเราตอนแรกเราข้อนี้กับข้อนี้เราผิด
อันเนี้ยนะคะจะไม่ให้อนุมัติเท่านั้นเองค่ะ
เราก็เลยแก้มาข้อนี้ก็เลยไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า
รายเก่าก็คือเรารายใหม่ก็คือเรา
แก้ แต่ผิดแค่สองข้อ
เจตนาเป็นแบบนี้จริงๆเลยเอามาจากกรมบัญชีกลางนะคะไอ้รายเก่ารายใหม่การยืมเงินของกรมบัญชีกลางเนี่ยเราก็ก๊อปมาจากของเขาเป๊ะเลยนะแต่มาถึงองค์กรท้องถิ่นตีความคนละประเภทกัน นะคะอบจ.ภูเก็ตนะคะน้องยืมเงินเป็นคนแรกเลยตุลามาอบรมที่สถาบัน ท่านเชื่อไหมว่า100 กว่าชีวิตที่อบจ.ภูเก็ตไม่ได้ไปไหนเลยถามทำไมเพื่อนไอ้น้องคนที่อยู่สถาบันมันยังไม่กลับเพราะมันอบรม3 อาทิตย์อ่ะ มันยังไม่กลับอีก100 คนอยู่อบจ.ไปไหนไม่ได้เลยมันต้องรอให้คนนี้กลับก่อน ไอ้น้องคนนี้บอกว่าอาจารย์หนูว่าอยู่นี่หนูจะไปยังไงพี่เข้าใจเขาก็ตีความผิดไงก็ผอ.กองคลังไม่ใช่ผอ.กองคลังกับเจ้าหน้าที่การเงินเขาตีความผิดเขาบอกว่าไม่ได้ มันต้องกลับมาก่อนไอ้น้อง3 อาทิตย์นี่ต้องกลับมาก่อน ต้องโทรไปบอกเขาว่าไม่ใช่ ไอ้รายเก่ารายใหม่ก็คือตัวไอ้น้องคนนี้มาอยู่ที่นี่เนี่ยถ้าเขากลับไปแล้ว3 อาทิตย์เขากลับไปแล้วเนี่ยเขายังไม่ส่งใช้รายการที่อยู่เนี่ยเขาจะยืมใหม่ไม่ได้ แต่เขาตีว่าไอ้น้องอยู่สำรองในรายเก่ายังไม่มา รายใหม่อย่าไปไหนนะคะ อยู่ไปก่อน จนกว่าไอ้3 อาทิตย์นี้จะกลับมาก่อนนี่ขนาดอบจ.นะอบจ.ยังตีแบบนี้แล้วเจ้าหน้าที่เล็กๆหรือว่ากองอบต.เล็กๆเขาจะไปตีกันยังไงนะเนี่ย นะคะเพราะฉะนั้นต้องเคลียร์กันตอนนี้เคลียร์ไปแล้วนะคะ นะคะนั่นในส่วนนี้เนาะ นะคะน้องบอกว่าหลังหนูจะยืมคนแรกเลยไม่ให้คนใครยืมก่อนเดี๋ยวยืมคนแรกเลยแล้วหนูจะไปสักเดือนหนึ่ง <laughs> แล้วหน่วยงานจะไปไหนก็ไม่ได้อันนี้ไม่เกี่ยวเนาะอันนี้เล่าให้ฟังนะว่าเป็นเราคนเดียวนะคะชื่อเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นหมู่คณะนะคะให้คนใดคนหนึ่งยืมก็ได้แล้วเวลาเป็นหมู่คณะไปถ้าตามระเบียบเดินทางเวลาคุณเดินทางไปราชการแล้วคุณจะพักค้างเนี่ย คุณต้องเลือกประเภทเดียวกันนะคะถ้าอยู่ในระเบียบเดินทาง คนออกมาเป็นหมู่คณะนับยังไงคะ2 คนขึ้นไปนับยังไง กองคลังไปคนหนึ่งกองการศึกษาไปคนหนึ่งแต่ไปอบรมโครงการเดียวเขาตีว่าเป็นหมู่คณะไหม ระเบียบเดินทางตีเป็นหมู่คณะค่ะถึงแม้คุณจะแยกกองก็ตามเพราะไปหลักสูตรเดียวกันที่เดียวกันเขาถือว่า2 คนขึ้นไปก็เป็นหมู่คณะดังนั้นคุณต้องตกลงกันว่าคุณจะพักค้างประเภทแบบไหน ถ้าหากเป็นประเภทไหนต้องเลือกเหมือนกันคือถ้าเหมาจ่ายต้องเหมาจ่ายทั้งทริปนะทั้งทริปคือตั้งแต่เริ่มต้นจนกลับ หรือว่าจ่ายจริง คุณต้องบอกเลยจ่ายจริงตั้งแต่ต้นจนกลับคุณต้องบอกเลย นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือในส่วนการเดินทางไปราชการเนาะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะยืมโดยทั่วไป ถ้าเฉพาะกิจค่ะเฉพาะกิจถ้าเป็นระเบียบเก่าคือ 85/1 ระเบียบใหม่คือข้อ 93 จากระเบียบเก่ามี3ข้อ ระเบียบใหม่แปลงเป็นหรือขยายออก เป็น6ข้อ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย3ข้อเนี่ยถ้าเป็นของเก่านะคะของท่านจะไม่มีของเดิมเนาะของเราจะขยายเห็นของเดิมนิดหนึ่ง3ข้อแรก นะคะของปีเก่านะคะก็คือ1ค่าจ้างแรงงานที่มิได้กำหนดจ่ายเป็นงวดงานแน่นอนและจำเป็นต้องจ่ายแต่ละวันหรือแต่ละคราวเมื่อสิ้นสุดการปฏิบัติงาน ซึ่งนะคะวงเล็บแรกกับวงเล็บแรกของระเบียบใหม่ข้อ 93 ตรงกัน หลักเดียวกัน นะคะ
ขอไปฝั่งนู้นแป๊บนึงนะคะ
ในส่วนของข้อ 2ค่ะนะคะค่าตอบแทนใช้สอยวัสดุเฉพาะค่าตอบแทนที่ปฏิบัติงานให้แก่องค์กรถิ่นผู้ปฏิบัติงานเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยที่เราเสนอคืออปพร นะคะอปพรที่เราสั่งใช้เขาอะนะคะข้อ 85/1 เกิดมาเนี่ยเพราะนาย มีนโยบายว่าไปทำยังไงก็ได้ให้อปรเนี่ยยืมตังค์ได้นะวันนั้นนะได้โจทย์จากผู้บังคับบัญชามาทำยังไงก็ได้ให้อปรเนี่ยสามารถยืมตังค์ได้ เราก็บอกนายไม่ได้หรอกเพราะว่ายืมเงินน่ะเป็นค่าตอบแทนเรายืมไม่ได้หรอกมันต้องเป็นค่าอื่นที่ไม่ใช่ค่าตอบแทนค่าตอบแทนคือต้องทำงานก่อนแล้วถึงจะมาเบิก นายบอกไปทำยังไงก็ได้ให้สามารถยืมเงินได้ เราก็เลยไปหยิบมาจากกรมบัญชีกลางว่าเอ๊ะกรมบัญชีกลางเขามีรายการไหนบ้างนะ พอเราไปเอาพิจารณามาจากกรมบัญชีกลางเราก็ไปดูของกทมด้วยนะเวลาเรายกร่างระเบียบเราต้องดูกทมด้วยดูเมืองพัทยาด้วย เราก็ไปหยิบมาดูค่ะ นะเมืองพัทยาเนี่ยเขาบอกเขาล้อจากระเบียบเบิกจ่ายเราเพราะนั้นตัด หรือบางรายการเขาบอกเขาใช้กระทรวงการคลังนะอย่างเดินทางเนี่ยเขาใช้ระเบียบกระทรวงการคลังเขาไม่ใช้ระเบียบองค์กรท้องถิ่นนะไปใช้ระเบียบกระทรวงคลังค่ะกทม จัดงานก็ออกต่างหากนะเขาออกระเบียบเฉพาะกิจของเขา ซึ่งของเราก็จะเป็นมิกซ์ระหว่างกทมกับกรมบัญชีกลางแล้วมาเป็นอปทเนี่ยเราเอาระเบียบ2ระเบียบมามิกซ์รวมกันก็เลยกลายเป็นระเบียบของเรา นะคะซึ่งเราก่อนเราไปที่ไต้หวันเราเจอท่านรองผู้ว่าเรายังบอกเลยว่าเราบอกท่านรองว่าเนี่ยเราออกระเบียบจัดงานเราไปขโมยเอาเมืองพัทยามา ท่านบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็จะออกใหม่ <laughs> ท่านบอกแบบนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมออกใหม่พอดีไปเจอท่านที่ไต้หวันเห็นไหมโลกมันกลมเนี่ยไปอุตส่าห์ต่างประเทศจะไปเจอใครยังเจอเลย เจอผู้รองผู้ว่ากทมและอปทในประเทศเรา85แห่งอยู่โรงแรมเดียวกัน ตกใจเจอทักทายกันอาจารย์ไปไหนอุตส่าห์หนีมาไต้หวันยังเจอเลย มานอนอยู่โรงแรมเดียวกัน <laughs> นะคะไปไต้หวันเมื่อปีที่แล้วเนาะไม่เป็นไรเราก็เจอกันทักทายกันเพราะฉะนั้นโจทย์ที่ได้มาคืออปพร เราก็เลยบอกว่าอปรเนี่ยเราก็เขียนในระเบียบเลย ให้อปรยืมตังค์ได้ก็เขียนไป แต่คำการร่างกฎหมายกระทรวงก็เปลี่ยนเป็นค่าตอบแทนสำหรับผู้ปฏิบัติงานให้กับองค์กรท้องถิ่น นะคะแล้วก็มีค่าใช้สอย นะค่าตอบแทนกรรมการค่าเบี้ยประชุมและค่าใช้สอยวัสดุที่ไม่ต้องจัดซื้อจัดจ้าง นะคะเช่นค่าใช้จ่ายเดินทางค่าใช้จ่ายฝึกอบรมค่าใช้จ่ายในการจัดงานที่ไม่ต้องจัดซื้อจ้างเนี่ยข้อ2เนี่ย นะคะในระเบียบใหม่เขาแปลงข้อ2ออกเป็น3ข้อ นะคะออกเป็น3ข้อคืออะไรค่าตอบแทนค่ะ นะคะไปอยู่ในข้อ2 นะคะเราบอกอพรใช่ไหมคะก็บอกเป็นบุคคลภายนอก เขาก็เลยบอกว่าค่าตอบแทนเฉพาะค่าตอบแทนสำหรับบุคคลภายนอกคืออปพร นะคะหรือต่อไปท่านมีการเลือกตั้งนะแล้วท่านต้องให้คนนอกเนี่ยมาเป็นกรรมมาเป็นค่ามาเป็นอะไรเหมือนกับช่วยงานอปทเราอะนะเราสามารถยืมตังค์ได้นะค่าตอบแทนค่ากรรมการเลือกค่าตอบแทนเจ้าหน้าที่เลือกตั้งนี่แหละถ้าเราเป็นคนนอกมาเนี่ยเรายืมเงินได้ นะคะ สามารถยืมได้นะคะ แล้วก็ค่าตอบแทนตรงนี้เขาตัดออกเมื่อก่อนนี้ค่าตอบแทนตรงนี้เราจะให้เป็นค่าตอบแทนกรรมการด้านพัสดุเนี่ยสามารถยืมได้ แต่วันนี้ในระเบียบใหม่ตัดออกค่ะ เราก็ถามว่าตัดออกทำไมเขาบอกเนื่องจากว85ว85เนี่ยกำหนดค่าตอบแทนกรรมการต่างๆเนี่ย นะส่วนราชการเขาบอกให้จ่ายผ่าน corporate ออนไลน์ นะคะเราก็บอกจริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราก็จะจ่ายผ่าน corporate ก็ไม่เป็นไรเรายืมไปจ่ายได้เพราะเราจะทำงานก็ไม่ใช่เฉพาะทำงานข้าราชการอย่างเดียวเรายังมีประชาชนด้วยบางส่วนมีบุคคลภายนอกด้วย แต่ถ้าเป็นของส่วนราชการส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ข้าราชการทั้งนั้นทั้งหมดเลย เวลาเราจ่ายเงินเนี่ยก็จ่ายผ่าน corporate คือเข้าเงินเดือนเข้าบัญชีเงินเดือนเข้าบัญชีสวัสดิการมันก็เลยไม่เกิดปัญหาอะไรในว85เนี่ยเขาเขียนว่าส่วนราชการเขาเว้นองค์กรเราไว้แล้ว ให้องค์กรเรามาออกหลักเกณฑ์เอง แต่มาใหม่เนี่ยนะคะ ก็ส่วนใหญ่ในระเบียบฉบับใหม่เนี่ยจะเน้นพัสดุเยอะ อย่างข้อ54เมื่อกี้ จะซื้อจ้างกรณีที่เราจะเป็นให้เกิดที่ต้องจ่ายเงินทดลองจ่ายไปเนี่ยก็เน้นพัสดุเพราะว่าคนเดิมคือผอ.สำนักคนเดิมเนี่ย ท่านเนี่ยเก่งพัสดุหรือว่าท่านเน้นพัสดุมากเกินไปโดยไม่มองรูปแบบว่าองค์กรเราไม่ได้มีกระทบพัสดุอย่างเดียวกระทบเรื่องอื่นด้วยท่านก็เน้นพัสดุ อันนี้ท่านก็บอกอีกว่า นะคะก็พี่ก็ไม่จ่ายผ่าน corporate เอาสิเพราะวันนี้องค์กรถิ่นเรามีการจ่ายเงินผ่าน corporate แล้วตามว2911นะคะ291คนที่ว่างไว้เอง ว่าให้ไปจ่ายผ่าน corporate แล้วก็ยังบอกผอ.สำนักว่าจริงๆไม่จำเป็นนะเขาอยากจะยืมก็ให้เขายืมไปเถอะทำไมต้องไปบังคับเขาจ่ายผ่าน corporate เขาบอกหนังสือสั่งการว85ไง หนังสือสั่งการว85เขาบอกส่วนราชการไม่เกี่ยวองค์กรท้องถิ่นนะเพราะวันนั้นของเรายังไม่มี corporate ออนไลน์เพราะยังไม่ได้กำหนดหลักเกณฑ์ นะแต่ท่านบอกว่าก็ในเมื่อกำหนดแล้วให้ไปจ่ายผ่าน corporate เราก็บอกเนื่องจากว่าของเรามันไม่ใช่มีข้าราชการอย่างเดียวมีคนอื่นด้วยเขาบอกวันนี้หนังสือสั่งการระเบียบออกไปแล้วเนี่ยก็ให้ไปจ่ายผ่าน corporate ดังนั้นค่าตอบแทนกรรมการของท่านด้านต่างๆไม่ใช่พัสดุเดียวท่านก็ไปจ่ายผ่าน corporate ออนไลน์เอา ท่านขอข้อมูลแล้วก็จ่ายผ่าน corporate เอาเอง นะคะอันนี้ก็คือในส่วนนี้เนาะค่าเบี้ยประชุมได้ค่าเบี้ยประชุมของเราจะไม่ค่อยมีส่วนใหญ่ก็จะมีที่โรงเรียนเนาะโรงเรียนเราจะมีค่าตอบแทน ค่าเบี้ยประชุมของกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานซึ่งไม่ใช่ศูนย์เด็ก นะตามหนังสือสั่งการว4142อันนี้ก็คือยืมได้ นะคะในส่วนถัดมาค่ะเขาตัดทิ้งหมด นะคะนั่นหมายความว่าตัดแล้วไม่ได้ไปไหนค่ะ นะคะก็แยกเป็นค่าใช้สอยวัสดุออกเป็น2ข้อ แยกตรงนี้ออกเป็น2ข้อ นะคะคือข้อ วงเล็บ3และวงเล็บ4ค่าใช้สอยวัสดุที่เขาตัดออก แยกเป็น2ข้อค่ะ ข้อที่1วงเล็บ3นะคะคือค่าใช้สอยวัสดุที่ไม่ต้องจัดซื้อจัดจ้างก็คือเอาวงเล็บตรงนี้นะคะเอามาไว้วงเล็บ3ที่เขาตัดออก เอามาไว้วงเล็บ3นะคะคือค่าใช้สอยวัสดุที่ไม่ต้องจัดซื้อจัดจ้าง นะคะเช่นค่าใช้จ่ายเดินทางฝึกอบรมจัดงานจัดกิจกรรมสาธารณะนะแข่งขันกีฬา นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องจัดซื้อจัดจ้างพรบจัดซื้อจัดจ้างประกอบด้วยหนังสือสั่งการว119ตาราง2เขาบอกรายการพวกนี้ไม่เข้าเงื่อนไขของการจัดซื้อจัดจ้าง ท่านสามารถยืมไปก็ได้เครดิตของก็ได้ นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือยืม นะคะท่านยืมไปโดยส่วนวิธีการยืมทำไงเดี๋ยวค่อยบอกกัน นะคะวรรคถัดมาค่ะเขาบอกในการเดินทางไปฝึกอบรม ท่านสามารถยืมค่าลงทะเบียนและค่าใช้จ่ายในการเดินทางได้ในคราวเดียวกัน วันนี้ท่านสามารถยืมเงินโดยใช้ใบยืมใบเดียวกันได้ไหม ไม่ได้ค่ะ เป็นเพราะอะไรเพราะ LINE แอด เพราะ LINE แอดแยกใช่ไหม นะคะ LINE แอดแยกตามงบประมาณค่ะ ดังนั้นการที่เราจะยืมเงินไปในคราวเดียวกันไม่สามารถทำใบยืมใบเดียวกันได้ นะคะเพราะฉะนั้นท่านต้องทำใบยืม2ใบ แล้วยืมในคราวเดียวกันได้ แล้วติดข้อ90เมื่อกี้ไหมรายเก่ายังไม่ส่งใช้รายใหม่อนุมัติไม่ได้ไม่เกี่ยว อันนั้นเฉพาะการไปห่วงคนละห่วงเวลากัน แต่รายการนี้ในคราวเดียวกันท่านจะไปลงทะเบียนกับมหาวิทยาลัยวันนี้จะเอาทั้งเงินสดและค่าเดินทางไปพร้อมกันให้ทำ2สัญญาค่ะแล้วหมายเหตุว่าไปพร้อมกัน นะในคราวเดียวกันให้หมายเหตุ ท่านสามารถทำ2สัญญาได้หมายเหตุได้นะอันนี้คุยกับ LINE แอดแล้ว LINE แอดบอกได้ตามระเบียบ แต่เนื่องจากข้อจำกัดของระบบ LINE แอดว่างบประมาณเขาแยกคนละประเภทกัน เมื่อปี67เนี่ยการซักซ้อมงบประมาณเขาเอา2รายการนี้รวมกันเป็นรายการเดียวกัน แต่พอไปรวมแล้วเวลาส่งใช้ระบบ LINE แอดบอกไม่ได้ต้องส่งคนละประเภท เพราะในจำแนกงบประมาณมันแยกคนละประเภทกันพอปี68ก็ซักซ้อมก็เลยแยกประเภทพอแยกประเภทปั๊บมันจะเป็นปัญหากับระเบียบที่เราใช้กับระเบียบเบิกจ่ายบอกให้ยืมได้ในคราวเดียวกัน ดังนั้นในระบบ LINE แอดบอกให้หมายเหตุค่ะ ท่านต้องทำ2สัญญาแล้วหมายเหตุ นะคะว่ารายการนี้เป็นค่าฝึกอบรมค่าลงทะเบียนรายการนี้เป็นค่าเดินทางให้แยกจากกัน นะคะ บางทีท่านยืมก่อนก็ได้นะคะค่าลงทะเบียนท่านยืมก่อนแล้วก็ไปส่งใช้ก็หลักฐานการโอนมาส่งใช้ก่อนนะมีหนังสือสั่งการว15880นะคะเขาพูดถึงรายการนี้ว่าเราสามารถเอาไปใบโอนเนี่ยส่งใช้ก่อน นะคะแล้วท่านไปแล้วใบเสร็จมาคืนได้เอามาแนบได้ นะคะแต่ถ้าหากท่านยืมไปพร้อมกัน นะคะไปจ่ายหน้างานแล้วก็เอาใบเสร็จมาคืนเลยทีเดียวก็ได้ นะคะซึ่งการยืมเงินค่าลงทะเบียนเขาให้ส่งภายใน30วัน ค่าใช้จ่ายเดินทางไปราชการเขาให้ส่งภายใน15วันเวลาไม่เท่ากัน นะคะเพียงแต่บอกเวลาไม่เท่ากันแต่เวลาท่านส่งใช้ท่านส่งไปพร้อมกันก็ได้ นะคะไม่จำเป็นต้องรอว่าลงทะเบียน30วันค่อยส่งเพราะระเบียบบอก30วันผมก็เก็บกักเอาไว้อย่างนั้นเองจริงๆเรามีแต่ใบเสร็จแล้วเงินไม่ต้องกักเนาะส่งไปเถอะค่ะมันจะเก็บไว้ทำไมให้เป็นภาระกับเรา นะคะอันนี้คือวงเล็บที่3 93วงเล็บ3ก็คือว119ตารางที่2ที่ไม่ต้องจัดซื้อจัดจ้าง นะคะท่านก็สามารถยืมเงินออกไปจ่ายได้นะคะแล้วก็วรรค2ก็คือยืมพร้อมกันได้ทั้งลงทะเบียนและการเดินทาง ส่วนวงเล็บ4ค่ะ วงเล็บ4เขาบอกค่าใช้สอยวัสดุที่มีวงเงินมีวงเงินแล้วนะนั่นคือมีอะไรคะ ไม่ใช่ต้องไม่ต้องอย่าซื้อนะอันนี้รายการนี้จัดซื้อจัดจ้างแต่กำหนดวงเงินตามที่คณะกรรมการวินิจฉัยกำหนดและคณะกรรมการวินิจฉัยกำหนดได้ยกเว้นไม่ต้องทำรายงานขอซื้อขอจ้าง นะคะไม่ต้องทำรายงานขอซื้อขอจ้างคือว19ตารางที่1ค่ะ นะคะตารางที่1นะคะ วงเล็บ5ค่ะนะคะจะตรงกับวงเล็บ3เดิม สามารถยืมเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องค่าไปรษณีย์โทรเลขได้ นะคะวงเล็บ6เพิ่มขึ้นมาค่ะกรณีที่เราตั้งงบประมาณไว้แล้วแล้วงบประมาณบอกจ่ายให้กับผู้มีสิทธิ์เช่นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ จริงๆเดิมเนี่ยเบี้ยยังชีพจะอยู่ในข้อ90หรือข้อ84เดิมเนี่ย84เดิมจะอยู่ในส่วนเนี้ยแต่เขาแยกลงมาตรงนี้เฉพาะกิจว่าถ้าเป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสามารถยืมไปจ่ายได้ นะคะทุนการศึกษาทุนยากจนหรือกรณีช่วยเหลือประชาชนที่จำเป็นต้องจ่ายเป็นเงินสด นะคะอะไรที่จำเป็นต้องจ่ายเป็นเงินสดท่านต้องเข้ากรรมการเนาะว่าเขาประสงค์จะรับเป็นเงินสดอย่างเงี้ยนะคะท่านก็ไปเข้ากรรมการก่อนพอเข้ากรรมการแล้วกรรมการบอกว่าจะให้อนุมัติจ่ายเป็นเงินสดนะบ้านพังทั้งหลังหรือว่าค่าอุปกรณ์อะไรที่สามารถจ่ายเป็นเงินสดได้เนี่ยนะคะเข้ากรรมการแล้วเนี่ยท่านสามารถที่จะเอาไปประกาศ15วันก่อนท่านสามารถจ่ายเป็นเงินสดท่านยืมเงินไปจ่ายได้ นะคะอันนี้ยืมเงินไปจ่ายได้ นะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของข้อ6เนี่ยก็จะมีส่วนนี้ เราก็ขออนุญาตไปที่วงเล็บ3กับวงเล็บ4ก่อนนะคะว่าเวลาที่เราจะดูว่าวงเล็บ3กับวงเล็บ4วงเล็บ3คือรายการที่ไม่ต้องจัดซื้อจัดจ้างอยู่ในตารางว19ตาราง1ขอโทษค่ะตาราง2นะแล้ววงเล็บ4เนี่ยวง9ตาราง1จริงๆเนี่ยเขาน่าจะเรียงตาราง1ไว้ก่อนมาถึงตาราง2เนาะ แต่เขาก็เอาตาราง2มาก่อนตาราง1ทดสอบความจำของเราไง ว่าเราจะจำได้ไหมอ่ะมันไม่เรียงกันอ่ะ เผื่อเราจะต้องใช้สมองด้านไหนเพื่อให้มันสับสนเนาะเราจะได้จำได้นะแต่คนบรรยายจะจำผิดเพราะคิดว่า1มาก่อน2แต่จริงๆแล้ววงเล็บ3คือตาราง2วงเล็บ4คือตาราง1ก็เลยขออนุญาตไล่ตารางตามว19นะคะของท่านจะอยู่ในระเบียบ